เรามาเคลียร์เรื่องนี้ให้จบกันเถอะค่ะ
ผมขอโทษครับ ผมผิดเองครับ คือ
กรณ์ คุณต้องพูดความจริงนะ
ผมยอมรับครับ ทุกเรื่องที่ผมทำลงไป เพราะว่า
เพราะว่าแม่กับยายเธอ ทำให้เธอเชื่อว่าพวกฉันน่ะ เป็นยักษ์เป็นมาร ไปทำลายครอบครัวของเธอใช่ไหม
ใช่ครับ ผมยอมรับนะครับ เมื่อก่อนผมเกลียดครอบครัวคุณมาก เพราะว่าครอบครัวคุณทำให้ครอบครัวผมต้องเจ็บปวด แต่พอหลังจากที่ผมได้มาใกล้ชิดกับพวกคุณ มันก็ทำให้ความคิดผมเปลี่ยนไปครับ
จริงๆแล้ว เรื่องที่กรทำอ่ะ มันให้อภัยได้ยาก แต่ยังพอเข้าใจได้ ส่วนเรื่องรักสามเศร้า ของเราสามคนน่ะ ฉันไม่ติดใจอะไรละ แต่แม่กับยายของเธอ ฉันขออีกครั้งหนึ่ง
นี่ พวกคุณจะทำอะไรแม่กับยายของผมล่ะครับ
เดี๋ยวเธอก็รู้เอง ถึงตอนนั้นน่ะเธอแค่ไปดูแลพวกเขา แค่นั้นก็พอ
นี่จะทำร้ายกันแรงขนาดไหนครับเนี่ย
มันไม่มีอะไรที่ร้ายแรงไปกว่าสิ่งที่พวกเขาทำแล้วล่ะกร คุณคงไม่รู้สินะ ว่าแม่กับยายของคุณ เป็นฆาตกร
นี่คุณ คุณจะโกรธจะเกลียดครอบครัวผมยังไงก็ได้นะ แต่อย่ามาใส่ร้ายกันลอยๆแบบนี้
เรื่องนี้พี่ปิ่มรู้ดีที่สุด พี่ปิ่มเป็นพยานปากเอก ที่เห็นเหตุการณ์ว่าแม่กับยายของคุณน่ะ ช่วยกันฆ่าในพลพันลบ พ่อของคุณ พี่ปิ่มมีหลักฐานทุกอย่าง ที่สามารถเอาผิดแม่กับยายของคุณได้ ยังไงพวกเขาก็ต้องติดคุก นี่แหละ สันดานที่แท้จริงของพวกเขา
จากนี้ไป เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับกรแล้ว กรแค่ไป support พวกเขาหลังจากที่เขาแพ้ แล้วฉันสัญญาว่า ฉันไม่เอาถึงตาย
คุณมินครับ พี่ตะวันครับ ผมขอละครับ อโหสิกรรมให้แม่กับยายของผมเถอะครับ ผมขอเถอะครับ
มันสายไปแล้วก่อน ก่อนน่ะ ฉันอโหสิกรรมให้ได้ แต่แม่กับยายเธอ ฉันไม่
เกลียดเธอไม่ลงแล้ว มันรักเธอกว่าเดิม ด้วยซ้ำไป ทั้งที่ใจอยากฟื้นและเดินจาก